แพรวพราว แสงทอง โพสต์บอกไม่เป็นไรถึงวันนี้คนเคยรักจะไม่รักแต่พร้อมสู้เพื่อลูก ท่ามกลางมรสุมดราม่าลูกใหญ่ที่ถาโถมใส่ชีวิตและครอบครัวแต่ถึงอย่างนั้นศิลปินหมอลำซิ่งเสียงหวานแพรวพราว แสงทองก็ยังคงรับผิดชอบหน้าที่ในบทบาทหัวหน้าคณะแสงทองฟินแลนด์ได้เป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง อีกทั้งล่าสุด เจ้าตัวก็ยังได้ออกมาเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกครั้งผ่านการโพสต์ข้อความบน Facebook IUTHARATTOSRUKSA เพื่อบอกเล่าความตั้งใจและเป้าหมายสำคัญในชีวิตนับจากนี้ซึ่งมีเนื้อหาว่า ถึงวันนี้คนเคยรักเราจะไม่รักเราแล้วก็ตามไม่เป็นไรนะหนูต้องสู้เพื่อลูกทั้งสองคนและลูกอีกหลายคนในองค์กร บางครั้งเกิดปัญหาขึ้นกับองค์กรหนูจะปกป้องด้วยหัวใจของหนูมาโดยตลอดถึงวันนี้เขาจะเหยียบย่ำและทำลายแต่หนูต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องทุกอย่างไว้เพื่อปากท้องของคนอีกหลายชีวิตสู้สิถึงจะสู้ทั้งน้ำตาก็ตาม ขณะที่แฟนคลับแฟนเพลงรวมถึงเพื่อนพ้องศิลปินหลังจากได้เห็นโพสต์ดังกล่าวต่างก็เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับแพรวพราว แสงทอง และครอบครัวอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นกำลังใจให้บอสทั้งสองนะคะกำลังใจเด้อเอ่ยรักทั้งสองคนเด้อสู้ๆเด้อขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีกำลังใจทั้งสอง อดทนคิดทบทวนเด้อเอื้อยกำลังใจมีให้เจ้าตลอดสู้ๆเด้อและอีกมากมาย